สวัสดีครับ เรามาต่อกันเลยนะครับในปัจจนิก ของ คู่ปัจจุปนานาคตวาระอุปาทนิโรธะในฝ่ายของรูปขันธมูลเวทนาขันธมูลียมกะ ในคำถามถามว่ายัสสะรูปขันโทนุปปัชชติ รูปขันธ์ ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด ตัสสะเวทนาขันโทนะนิรุชติ เวทนาขันโทก็ จะไม่ดับแก่บุคคล นั้นใช่ไหมนะครับ เวลาตั้งองค์ธรรม ตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ คือแบ่งบุคคลออกเป็น2ชุด คือชุดหนึ่งจะเกิดและชุดหนึ่งจะไม่เกิด ชุดที่จะเกิด มีบุคคล3กลุ่มคือกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจะ กำลังเกิดและกำลังตายในอรูปและกำลังเกิดและกำลังตายในอสัน ส่วนจะไม่เกิดก็มาจาก2กลุ่มคือปัจฉิมภวิกาบุคคลทั้ง2ภูมิคือปัญจะและอรูปนั่นเองกำลังเกิดและกำลังตาย เพราะฉะนั้นองค์ธรรมการห้ามเหมือนกันหมดนะครับวิธีตั้งตามแบบนี้ ถามว่ารูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดมีอยู่2สภาวะเท่านั้นนะครับ1คือขาเกิดเกิดไม่ได้ขาเกิดเกิดไม่ได้คือกำลังเกิดในอรูปภูมินั่นเองนะครับทั้งสองส่วน ส่วนกำลังเกิดในปัญจกำลังเกิดในอาสานรูปขันธ์กำลังเกิดไม่ใช่องค์ธรรม จากนั้นในขาดับคือขาดับทั้งหมดคือรูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นสันนิษฐานนบทของเราเนี่ยจึงได้7ตำแหน่งนี้นะครับคือ4ตำแหน่งขาดับ ในฝ่ายของคนที่จะเกิดกับคนที่กำลังเกิดในอรูปภูมิ จะไม่เกิดได้2ตำแหน่งที่เป็นปรินิพพานทั้ง2อันคือปัญจะและอรูปและบุคคลที่ปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิ เพราะฉะนั้น7ตำแหน่งนี้เรียกว่าสันนิษฐานบท สังสยบทถามว่าเวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับใช่ไหม มาดูเลยนะครับทีละตำแหน่ง คนที่กำลังเกิดในอรูปภูมิในฝ่ายจะเกิดก่อนมาดูฝ่ายข้างบนก่อน ถามว่าเวทนาขันธ์จะดับหรือจะไม่ดับเวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับใช่ไหมเราบอกไม่ใช่เขาจะดับนี่จะดับ ถามต่อไปบุคคลที่กำลังตายทั้งหมดเนี่ยเวทนาขันธ์จะดับใช่ไหมเขาจะไปเกิดที่ไหนล่ะเขาจะไปเกิดในปัญจะไปเกิดในอรูปจะไปเกิดก็ต้องจะไปตายในอารูปและปัญจะอีกเพราะฉะนั้นเวทนาขันธ์ก็ต้องจะดับนะครับ เห็นไหมครับก็จะไปดับชาติหน้าเลยครับ จากนั้นมาดูกลุ่มของจะไม่เกิดถามว่า เวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับใช่ไหมคนที่กำลังเกิดในอรูปภูมิเราบอกว่าการที่จะดับเนี่ยมีสองอย่างคือจะไปดับเอาชาติหน้าหรือชาตินี้ หรือขาเกิดถ้ามีเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์จะไปดับตอนตายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กำลังเกิดอยู่ในอรูปภูมิไม่ว่าจะปัจฉิมภวิกะไม่ปัจฉิมภวิกะอย่างไรก็ตามนะครับก็จะไปดับตอนตายนั่นเองนะครับเกิดมาแล้วก็จะไปดับตอนตายนั่นเอง จากนั้นไปดูคนที่จะปรินิพพานในทั้งสองภูมินะครับคือในปัญจโวการภูมิและอรูปภูมิถามเวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับใช่ไหมไม่ดับหรอกครับเพราะชาติหน้าเขามีไม่มีไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ดับ คนที่เป็น พระอรหันต์ในอรูปภูมิเวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับนั่นเองเราจึงได้องค์ธรรมออกมาสองส่วนคือส่วนที่เป็นบทเดียวกับส่วนที่เป็นสองบท บทเดียวจับรวบเลยครับสัพเพสังจวันตานังอรูปังอุปปัชชัน คนที่กำลังตายนะครับหรือกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิและอรูปภูมิชื่อว่านินะครับคำย่อของเราคือนี้ได้แก่ปะ ริ นิพ พันตานัง องค์ธรรมจึงได้แก่พระอรหันต์นั่นเองนะครับในจุดนี้ ดังที่เราแสดงไว้ใน การตั้งยมกของเราเห็นไหมครับ รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดอยู่ตรงนี้คนที่กำลังเกิดในอรูปและคนที่ตายทั้งหมด เวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับมีแค่คนที่เป็นพระอรหันต์เท่านั้นเวทนาขันธ์จะไม่ดับนะครับ ดังนี้ เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าในวิสัชนาเราวิสัชนาว่าอะไรตรงเป๊ะเลยเห็นไหมครับสัพเพสังจวันตานัง อรูปังอุปปัชชันตานันเตสังรูปักขันโทนุปัชชติ โนจะเตสังเวทนาขันโทนะนิรุชิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายใน30ภูมิอันนี้ต้องเว้นอกนิฏฐาภูมิหรือไม่เว้นก็ได้นะครับในหนังสือไม่ได้เว้น และบุคคลที่กำลังเกิดในอรูปภูมิ รูปขันธ์กำลังเกิดแต่เวทนาขันธ์จะดับ ปรินิพพันตานังเตสังรูปขันโทจะนุปัชชติเวทนาขันโทจะนะนิรุชิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดเวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับดังนี้นะครับ เพราะ จำคือคำแปลเขานั่นด้วยนะครับ ที่บอกให้ฝึกบ่อยๆเพราะว่าเวลาฝึกเขียนเราจะได้นึกถึงคำแปลไว้ด้วย ถ้าเราไม่ได้เขียนเนี่ยเราจะไม่มีความคล่องแคล่วในการที่จะยกเอายมกออกมาตั้งเป็น วิสัชนาและคำแปลนะครับอันนั้นจะยากหน่อยถ้าไม่ได้ฝึกเขียนต้องฝึกเขียนบ่อยๆนะครับ พระอาจารย์ภานุวัฒน์เคยบอกว่า ทำยังไงก็ได้ทำให้กล้ามเนื้อมันจำตัวองค์ธรรมและข้อมูลได้นะครับ มันจำได้จริงๆนะครับ คือมันไม่ได้จำโดยมันคิดหรอกครับ มันรูปมันไม่มีสมอง มันไม่มีหัวใจ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะไปประสานกับจิตของเราว่าในขณะใดขณะใด ถ้าเห็นองค์ธรรมตัวนี้มันต้องเขียนแบบนี้ มันต้องเขียนอย่างนี้ เขียนผิดปกติแล้วมันจะขัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ฝึกบ่อยๆนะครับ มาดูองค์ธรรมของเราเลยคือสัพเพสังจวันตานังอรูปังอุปปัชชันตานังอันนี้ได้แก่ปุถุชน4ผลเสขะบุคคล3ซึ่งกำลังตายใน30ภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปชีวิตนวกกลาบที่ดับครั้งสุดท้าย สุคติอเหตุกะบุคคล1ผลเสขะบุคคล3ซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคี ของอรูปปฏิสนธิ จิต4เจตสิก30และเห็นไหมครับเป็นคนที่กำลังปรินิพพานก็ต้องเป็นพระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคี ของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นนะครับ ดังแสดงเป็นยมก เห็นไหมครับเนื้อความคนนิดเดียวอะครับ มี4ขั้นตอนอย่างที่บอกคือ1ตั้งยมก ตั้งยมกก็คือ หาส่วนที่จะมาคิดอยู่นี่นะครับตั้งยมก 2ได้องค์ธรรมยมกแล้วมา วิสัชนาบาลี และให้คำแปลด้วย 3แสดงองค์ธรรม อันที่4คือจำแนกโกฏฐาสะซึ่งต้องฝึกนะครับ ผมไม่ได้ให้ฝึกตามบ่อยๆเพราะว่าเวลาใน YouTube ของเรามีจำกัดนะฟังยาวๆแล้วมันจะเบื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามจบชุดหนึ่งจะหยุด YouTube ก็ได้แล้วก็ไปหาจำแนกโกฏฐาสะเอานะครับ มีอยู่4ปุจฉา5วิสัชนานะครับรูปแบบถ้าใครได้เรียนในห้องกับผมแล้วเนี่ยจะมีรูปแบบแจกให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ได้รูปแบบก็หัดเขียนบ่อยๆหรือกลับไปดูในการหนึ่งนะครับเพราะว่าการหลังๆเนี้ยเขาไม่จำแนกโกฏฐาสะให้ดูถ้าจะไปหยิบเอาอย่างเช่นในการ5อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เราแสดงอยู่เนี่ยครับเขาไม่จำแนกโกฏฐาสะในหนังสือให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยจะต้องมีความคล่องแคล่วในการจัดรูปแบบ จำแนกโกฏฐาสะของเรา โครงสร้างเขาตายตัวนะครับหยิบเอาเฉพาะคำพูดและองค์ธรรมเข้าไปใส่เท่านั้นเองแบบนี้เป็นปริปุณณปัญหาที่มีสรูปทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรงนั่นเอง นะครับไปต่อกันเลยในส่วนของปฏิโลมปุจฉาง่ายๆนะครับ ปฏิโลมปุจฉาถามว่ายัสสวาปนะเวทนาขันโทนะนิรุชิสตินะนิรุชิสติก็จะไม่ดับ เวทนาขันธ์จะไม่ดับแก่บุคคลใดรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด แก่บุคคลนั้นใช่ไหมเวทนาขันธ์จะไม่ดับตั้งเหมือนกันคนจะเกิด คนจะไม่เกิด สองส่วน จะเกิดมาจากปัญจอรูปอสัน จะไม่เกิดมาจากปัญจอรูปเห็นไหมครับถามอะไรถามนะนิรุจิสติจะไม่ดับนะครับไม่ใช่กำลังดับถามจะไม่ดับ เห็นไหมครับเขาจะไปเกิดที่ไหนปัญจอรูปเพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะดับหรือจะไม่ดับชาติหน้ายังไงเขาต้องตายหนึ่งทีอย่างนั้นชาติหน้าก็ต้องจะดับเพราะฉะนั้นองค์ธรรมส่วนที่จะเกิดไม่ใช่แล้วแหละนะครับไม่ใช่องค์ธรรมที่บอกว่าเวทนาขันธ์จะไม่ดับ ต่อไปจะไม่ดับสภาวะที่สองคือ ขณะเกิดถ้ามีเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์ก็จะไปดับตอนตายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัจฉิมะไม่ปัจฉิมะภวิกะไม่สนใจขาเกิดถ้ามีเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์จะดับตอนตายแน่นอน นั้นบุคคลที่กำลังเกิดในปัญจะ กำลังเกิดในอรูปมีเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์จะไปดับตอนตายไม่ใช่องค์ธรรม นะครับเหลือองค์ธรรมจุดเดียวคือคนที่เป็นพระอรหันต์นั่นเอง ชาติหน้าไม่มีชาติหน้าก็จะไม่ดับ ชาตินี้ไม่ใช่กำลังเกิดแต่เป็นกำลังตายเพราะฉะนั้นเวทนาขันธ์จะไม่ดับแน่นอนใน2จุด ถามต่อไปแล้วรูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหมรูปขันโทนุปัชชติติแน่นอนรูปขันธ์กำลังดับก็ไม่ใช่กำลังเกิดเห็นเครื่องหมายอย่างนี้ตอบอะไรครับ อามันตานั่นเองนะครับตอบว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมง่ายๆเห็นไหมครับพระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายองค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปัจฉาปัญหาถามว่าหรือว่าเวทนาขันธ์จะไม่ดับแก่บุคคลใดรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมพระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิวัจนวิสัชนาว่าอามันตาซึ่งเป็นคำวิสัชนารับรององค์ธรรมของ สันนิฐานบทเพราะว่า พระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้น รูปขันธ์ก็ ไม่ใช่กำลังเกิดนั่นเอง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายๆ จุดนี้ ส่วนใหญ่จะโดนถามใน ปัญหาสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับตั้งองค์ธรรมง่ายๆแบบนี้ ลองฝึกกันดูนะครับในฝ่ายของรูปนามของเราก็จบตรงนี้ ไปคราวหน้าเราจะได้เรียนนามนามง่ายกว่านี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ